สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆมามาทำไมมาทำไม <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะ ชีวิตอันนี้จะถ่ายให้ดูว่า ชีวิตประจำวันเสาร์ไม่ใช่ประจำวันนะประจำประจำวันเสาร์ของยายต๊ะทำอะไร <laughs> ชีวิตประจำวันเสาร์นะวันปกติก็ทำไป แต่ว่าวันเสาร์ อยู่เมืองไทยจะเป็นวันศุกร์ <laughs> วันศุกร์วันเสาร์นี่แหละยี่นี่ก็เพราะว่าวันอาทิตย์เขาจะ วันอาทิตย์เขาจะ ส่วนมากอยู่เยอรมันเขาจะไม่ไม่ทำอะไรเขาก็จะหยุดเนาะ อันนี้ประจำวันเสาร์ของยายก็คือ เอ่อทำงานบ้าน เนาะ กวาดบ้านถูบ้านกวาดบ้านถูบ้าน แต่ก่อนซักผ้าด้วยแต่นี่ผ้าไม่ซักแล้วมันเยอะเกินผ้าซักวันไหนก็ได้เราไม่ได้ทำแต่จริงๆคนเยอรมันเขานะ คนเยอรมันที่ว่าเขาทำงานกันนะวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์จะเป็นวันที่กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าทำสวนหลายอย่างเลยนะ คนเมืองนอกน่ะอืม แต่ว่ายาย เนี่ย ทำความสะอาดบ้าน ตื่นเช้ามาของยายนะประจำวันเสาร์ ตื่นเช้ามา ตอบคอม ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ตอบคอมเมนต์เสร็จ ล้างหน้าวันนี้รู้อยู่ว่า <laughs> รีบล้างหน้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ่อ แต่งหน้านะ เดี๋ยวค่อยแต่งเดี๋ยวค่อยแต่ง เนาะ บ้านยาย ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะยายทำลวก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  <laughs> ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจโอ้ยคนบ้านใหญ่ๆนะ คนบ้านใหญ่ๆนะเพื่อนๆบ้านฝรั่ง บ้านฝรั่งจริงๆนะเขาสะอาดมากๆเลยเพื่อนๆไม่มีฝุ่นเลย แบบ เขาเขาทำสะอาดมากๆเลยไม่เหมือน <laughs> เยตายอมรับว่าไม่สะอาดหรอก ทำแบบลวกๆลวกๆ ที่ทำที่ต้องทำเยอะที่สุดก็คือห้องครัวกับห้องน้ำ ที่อื่นไม่เท่าไหร่ เพราะห้องครัวนี่เราเข้าทุกวันเนาะทำกับข้าวทุกวันยิ่งห้องครัวเยตะ ห้องครัวฝรั่งส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ ผัดได้ทอดอะไรแบบเราเนาะเพราะส่วนมากเขาก็จะอบอบอบ แต่เราน่ะ เดี๋ยวผัดเดี๋ยวทอดนะโห แบบ น้ำมันนะนะ ถึงมันถึงมันไม่กระเด็น แต่ไอของเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ว่ามันมันมันเหนียวเหนียวนะ ต้องคอยมาขัดมาถู ยายทำไม่เป็นนะทำแบบชุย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 ให้มันเร็วๆนะเขาทำยังไง <laughs> ถ่ายคลิปไม่เป็นเอาแบบชุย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 ให้มัน ไวๆนะ ทำไม่เป็น ว่าจะทำให้คลิปมันชุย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  ถ่ายให้ดูทีละนิดทีละหน่อยพอ ด้านขอบขอบนี้ต้องเทน้ำส้มสายชูใส่นะเพื่อนๆเพราะว่า ด้านขอบขอบมันจะแบบ น้ำน้ำอยู่นี่มันน้ำประปาของมันแบบมันมีอะไร มันมี เรียกอะไรนะบ้านเรา แคลเซียมเหรอหรือว่าอะไรที่มันเป็นตัวขาวๆเนาะ มันเป็นตัวขาวๆจับเป็นคราบนะเห็นไหมพวกพวกเอ่อ หม้อพวกอะไร เวลาเขาล้างน่ะ เขาต้องใช้ผ้าเช็ดถ้าไม่ใช้ผ้าเช็ดเนี่ยมันจะแบบ จับเป็นคราบเนาะ มันไม่เหมือนถ้าบ้านเราบ้านอยู่เมืองไทยเราล้างเสร็จแล้วก็คว่ำเลยก็ ใช้ได้อยู่ อันนี้มันคว่ำเลยมัน จะเป็นคราบ แต่ส่วนมากเยตาก็หม้อไหเยตาที่ไม่ค่อยได้เช็ดหรอกไอ้ที่ว่าใช้ประจำนะ ขี้เกียจนะ ที่ยายต๊ะใช้ประจำนะแต่ว่าไอ้ของแบบว่าดีๆอะไรที่ว่าพวกจานพวกอะไรที่เอาไว้รับแขกอะไรเงี้ยก็ พวกแก้วพวกจานเนี่ยก็จะเช็ดอยู่นะ แต่ไอ้ของที่เรา ยายใช้ทุกวันเนี่ยยายก็จะ ไม่ค่อยได้เช็ดหรอก นี่เตานะอันนี้คือเตาที่เราทำกับข้าวทุกวัน นะ บางทีมันเวลาเราต้มหรืออะไรแล้วมันมันล้นนะ เราก็ต้องมาคอยแซะออก มามาถึงห้องน้ำแล้วห้องน้ำก็ต้องแบบนี่ เพราะว่ามันอย่างที่ยายเล่าให้ฟังนะอะไรมันเยอะนะไอตัว แคลคัลคัลภาษาเยอรมันเขาเรียกคัล ก็น่าจะเป็นแคลเซียมเปล่าเพื่อนๆนี่มันขาวๆนะ อันนี้ยายใช้ถุงมืออันเดียวก็เลยเพราะว่าใส่สองอันไม่ได้จะต้องปิดกล้อง อืมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยในห้องน้ำของเขานะ ไอ้ตัวนี้ ที่ตากเนี่ยที่แขวนผ้าคุณหนู ก็ต้องมีเครื่องทำความร้อนนะ ทำให้มันอุ่น เพราะว่าอยู่เมืองนอกมันหนาว บ้านยายในในกระเบื้องนะเนี่ยกระเบื้อง พื้นพื้นน่ะ วางวางเอ่อ รางเขาเรียกว่ารางรางไฟฟ้า เครื่องทำความร้อนน่ะนะวางหมดทุกห้องเลยที่บ้านน่ะแต่ยายไม่ค่อยได้ใช้ เพราะเราใช้ฟืนประหยัดดี ไฟฟ้ามันแพงแต่ว่าแฟนยายวางไว้หมด คือบ้านบ้านเรามันแบบ สร้างสมัยใหม่นะ อืมสร้างสมัยใหม่ก็เลย ทันสมัยหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ถ้าบ้านเก่าๆก็จะไม่มี มันชอบเกาะอยู่แถวนี้นี่ นี่ยายจะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการดูดฝุ่นได้ยายจะดูดฝุ่นเนาะ ดูดฝุ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวเดี๋ยวค่อยมาถูพื้นทีหลังเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว มาทีนี้ก็มาทำกับข้าวให้ พี่หมื่นนะคะ เที่ยงกว่าแล้วทำให้พี่หมื่นก่อนตัวเองยังไม่รู้ว่ากินอะไร อันนี้ก็คือกะหล่ำสีม่วงนะคะที่ยายทำแช่ไว้ของปีที่แล้ว นี่กะหล่ำสีม่วง วิธีทำก็เคยทำให้ดูแล้วนะในนี้จะมีน้ำตาลมีเกลือ มีน้ำตาลมีเกลือ มี น้ำส้มสายชูมีแอปเปิ้ล อันนี้ก็ถั่วของปีที่แล้วเหมือนกัน อันนี้เราต้ม ต้มแช่แข็งไว้เนาะเนี่ย ต้มน้ำเปล่านี่แหละทีนี้พอเราเอามาก็เอามาทำปรุงรสยังไงก็ได้เอามาผัดหรือว่าเอามา ทำอะไรก็ได้อันนี้ยายมาต้มแล้วยายก็จะใส่เกลือใส่พริกไทยใส่รสดีเข้าไปเนี่ย มันก็คล้ายๆผัดนะแต่เป็นถั่วต้ม นะ แล้วก็จะมีเนื้อส เนื้อหมูสเต็กนี่แค่นี้แหละ นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ พร้อมจัดเสิร์ฟนี่ นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆยายยังไม่รู้เลยว่ากินอะไรตัวเองเนาะเดี๋ยวทำให้เขาก่อนไปแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึงวันนี้กินกับน้ำ แบล็คเบอรี่นะคะน้ำแบล็คเบอรี่สดๆไป แค่นี้แหละเดี๋ยวยาย คิดเมนูตัวเองก่อน <laughs>